สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะทำไว้สอนนักเรียนป .ห้า นะคะ เราจะมาเริ่มใช้งานพื้นฐานนะคะโปรแกรม Excel นะคะวันนี้ เริ่มแรกนะคะให้นักเรียนเปิดเข้าไปโปรแกรมนะคะโดยไปที่ Start นะคะปุ่ม Start ตรงนี้นะแล้วนักเรียนก็จะเห็น Excel อยู่ตรงนี้ถ้านักเรียนไม่เห็น Excel อยู่ตรงนี้นะคะให้นักเรียนมาที่คำว่า All App จากนั้นนักเรียนก็เลื่อนหาโปรแกรม Excel ค่ะนักเรียนก็จะเจอนักเรียนคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะจากนั้นให้นักเรียนคลิกที่ Workbook เปล่า เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะคะสังเกตนักเรียนจะเห็นตารางแล้วก็ตัวเลขหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยนะคะเยอะมากแล้วก็ A B C จนถึง Z แล้วก็มาเริ่มที่ A A A B อย่างนี้นะคะ ส่วนที่เป็น A B C นะคะเรียกว่าคอลัมน์ส่วนที่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเรียกว่าแถวนะคะทีนี้ตารางสังเกตว่ามันเล็กนะคะเวลาที่เราพิมพ์ข้อความ ก็จะตัวเล็กนะเราสามารถปรับให้ใหญ่ขึ้นนะคะโดยที่ ให้นักเรียนกดตรงนี้ แล้วมันก็จะเลือกตารางทั้งหมดตรงนี้เป็นแค่มุมมองเฉยๆนะคะนี่เราคลิกตรงนี้แล้วนะ จากนั้นนะคะต่อไปก็คือเรามาดูในส่วนด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูไฟล์เวลาที่เราจะบันทึกหรือว่าเปิดไฟล์มาแก้ไขก็ให้เข้ามาตรงนี้นะคะอันนี้จะพูดถึงส่วนที่เราจำเป็นต้องใช้เท่านั้น ตอนนี้นะคะเราอยู่ในสถานะหน้าแรกนะคะ เราอยู่ในสถานะหน้าแรกค่ะ แล้วเมื่อเราคลิกไปที่หน้าแรกเราก็จะเจอเครื่องมือพวกนี้ นี่นะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่แทรกเราก็จะสังเกตว่าหน้าตาของเครื่องมือที่อยู่ข้างล่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อ่านักเรียนลองคลิกดูก็ได้นะคะ นี่ จากนั้นนะคะตอนนี้เราอยู่ในสถานะเลือกทั้งหมดของอันนี้อยู่นะถ้านักเรียนต้องการที่จะลบข้อความนะคะให้นักเรียนคลิกที่คอลัมน์นั้นหรือต้องการลบทั้งหมดก็จิ้มตรงนี้ได้เลยนะแล้วกด delete ที่คีย์บอร์ดนะคะปุ่ม delete ที่อยู่คีย์บอร์ดนะ แล้วก็เราก็จะปรับขนาดตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นนะคะก็คือคลิกเลือกตรงนี้แล้วเราก็ให้ใหญ่ขึ้นนะสมมุติว่าครูเลือกช่องตารางเป็นสิบแปด ช่องตารางก็จะใหญ่ขึ้นต่อไปนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบอักษรนะ แบบอักษรราชการนะคะที่ เราจะต้องใช้นะคะโปรแกรม Office ก็จะเป็นโปรแกรมในเชิงแบบเป็นทางการนิดนึงนะคะก็เราก็จะไม่ใช้อักษรที่มันดูคิคุอโนเนะนะคะเราก็จะใช้แบบอักษรไทยสารบัญนะคะ ที เอส ไทย ที เอส สารบัญนะคะ เราพิมพ์ได้เลย อันนี้คือสารบัญเก้านะคะ แล้วมันก็จะมีสารบัญ พี เอส เค ก็มีนะคะ นี่เลือกตรงนี้ แต่ว่าอันนี้นะคะ ฟอนต์ตรงนี้ก็คือเราต้องลงนะคะ เดี๋ยวครูก็จะพานักเรียนลงฟอนต์อีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้เลือกใช้ไทยสารบัญ พี เอส เค อันนี้เราเลือก สิบแปด ตามจริงมาตรฐานก็คือเนื้อหาก็จะเป็น สิบหก นะคะ แต่อันเนี้ยมันเป็นแค่มุมมองของตารางนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนแบบอักษรด้านบนตรงนี้และขนาดข้อความนะคะ แล้วเวลาที่เราพิมพ์นะคะ มันก็จะเป็นขนาดนี้ และตัวหนังสือเท่านี้ไปทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนถ้าเราอยากเปลี่ยนนะคะ เราก็ค่อยไปปรับเอาทีละจุดนะ สมมติว่าตรงนี้เราจะให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็เลือกนี่เอาลูกศรมาชี้ใส่ด้านบนนะคะ แล้วก็เลือก แล้วก็ไปปรับตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น ต่อไปทีนี้สังเกตว่าข้อความมันจะล้นเส้นขอบออกมานะคะ ให้นักเรียนเอาเมาส์ใส่ตรงนี้ นี่นะคะ ไปช้าๆ เดี๋ยวนักเรียนจะไม่ทันนี่นะ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นลูกศรสองหัว ตรงเนี้ย เนี่ยลองเอาเมาส์มาวางตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะสามารถขยายคอลัมน์ออกได้นะคะ ขยายช่องตรงนี้ออกได้นะ แล้วก็ต่อไปก็คือ ตรงเนี้ย เวลาที่เราจะลบกด delete ครอบแล้วก็กด delete จะลบตรงไหนก็ครอบแล้วก็กด delete นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถปรับให้เล็กให้ใหญ่ได้ ตรงนี้เป็นแค่มุมมองนะคะ เวลาที่เราสั่งปริ้นออกมา มันจะไม่มองเห็นเส้นตาราง อ่ะ ทีนี้สมมุติว่าเราพิมพ์หัวข้อไปยาวๆ ยาวๆแบบนี้เลย แล้วเราก็จะพิมพ์หัวเรื่องในช่องนี้ หัวเรื่องในช่องนี้ หัวเรื่อง ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเรื่องนะคะ อ่ะ ครูพิมพ์หัวเรื่องเรียบร้อยแล้ว ทีนี้หัวข้อตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวข้อย่อยของตารางนะคะ เราก็จะใส่เป็นตัวหนา ส่วนตรงนี้หัวข้อใหญ่นะคะ ข้อความมันจะอยู่ในกล่องคอลัมน์นี้ คอลัมน์แรก เราก็จะปรับเป็นตัวหนา เวลาที่เราจะวาดตารางนะคะ ให้เราผสานให้มันเป็นเซลล์เดียวกันก่อน ก็คือเราจะผสานไปถึงคอลัมน์ไหน เราก็ลากไปถึงคอลัมน์นั้นนะคะ หรือเรายึดเอาตัวหัวข้อย่อยตรงนี้ก็ได้ ก็คือผสานในเท่านี้นะ แล้วเราก็เลือกผสานและจัดกึ่งกลาง ตัวหนังสือที่มันยาวเกินไปนะคะ เราสามารถที่จะปรับกล่องพวกนี้ขยายออกไปอีกได้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ต่อไปเราจะจัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะ ตรงนี้เราผสานและจัดกึ่งกลาง คือมันกลางอยู่แล้ว ตรงนี้คือการจัดกึ่งกลางนะคะ แล้วตรงนี้เราต้องเลือกมันก่อนนะคะ drag เมาส์ระบายดำมันก่อน แล้วเราค่อยมาเลือกกึ่งกลาง แล้วมันก็จะอยู่ตรงกลางนะ อันนี้ก็คือพื้นฐานเลยนะคะ ต่อไปเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราพิมพ์มันอยู่ภายในกรอบขนาด เอ สี่ นะคะ เวลาที่เราจะปริ้นออกมา ให้เรามาที่เค้าโครงหน้ากระดาษก่อน แล้วเราก็ตั้ง ตั้งขนาดกระดาษตรงนี้นะคะ ตอนนี้มันจะเป็น letter แปดจุดห้า ใช่ไหมคะ เราก็เลือกเป็น เอ สี่ นะ เมื่อเราเลือกเป็น เอ สี่ แล้ว จากนั้นมันจะขึ้นระยะขอบตรงนี้ สังเกตไหม นี่เส้นปะ ถ้าเรามองไม่ชัดนะคะ ให้เรามาที่มุมมอง นี่มุมมองตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะสามารถมีตัวเลือกที่ชัดเจนยิ่งขึ้นได้นะคะ นี่มุมมองตรงนี้ปกติหรือว่าเป็นแบบไหนนี่ ถ้าเราเลือกแบบนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหมว่ามันล้นขอบ เอ สี่ ไปเดี๋ยวจะขยายให้ดู นี่เส้นปะตรงนี้มันจะล้นนะคะ เราสามารถลากเส้นปะแล้วก็ออกไปกรอบนี้ได้ มันก็ยังอยู่ในกรอบ เอ สี่ เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ นี่ พิมพ์ปุ๊บ พิมพ์ปุ๊บ เส้นขาวๆมันก็จะตามมาอย่างนี้นะคะ นี่เราก็จะเห็นอ่ะถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ตรงนี้ มันก็จะขึ้นหน้าสองให้เรา นี่หน้าสองอย่างนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าสอง ถ้าเกิดว่ามันล้นลงตรงนี้หน้าสองก็จะมาอยู่ข้างล่าง แผ่นข้างล่างตรงนี้นะคะ เราก็พิมพ์ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องไปสนใจพื้นที่สีเทานะคะ เนี่ยเวลาเราเลื่อนลงมาก็อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์เลขหนึ่งสองลงตรงนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหม จะแบ่งหน้าหนึ่งหน้าสอง แล้วเรามาพิมพ์เลขสามตรงนี้ มันก็จะขึ้นหน้าแยกให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลย ก็คือมาที่มุมมองนะคะ จากนั้น อ่า เดี๋ยวลบตรงนี้ออก การพิมพ์ตัวเลขนะคะที่ การพิมพ์ตัวเลขสมมติว่าเราพิมพ์เลขหนึ่งเลขสองนี่นะคะ อ่าเลขสองไม่มาสอง แล้วเราก็จะจัดให้มันอยู่ตรงกลาง มาที่หน้าแรกจากนั้นก็กึ่งกลางนะคะนักเรียนอาจจะรู้สึกว่ามันไวแล้วก็ตามไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถที่จะทำไปทีละขั้นตอนนะคะดูคลิปไปนิดนึงแล้วนักเรียนกด stop นะคะแล้วนักเรียนก็ทำตามนะคะ แต่ถ้าใครสามารถคิดว่าตัวเองจำได้นักเรียนก็ดูยาวๆไปได้เลยนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะพิมพ์เนื้อหาทั้งหมดยี่สิบข้อนะคะ เราไม่ต้องพิมพ์หนึ่งถึงยี่สิบให้เราพิมพ์แค่หนึ่งกับสองแล้วก็ครอบ แล้วเอาเมาส์มาใส่มุมจุดสี่เหลี่ยมด้านล่างขวาตรงนี้นะคะแล้วจะขึ้นเป็นบวกสีดำ แล้วดึงลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะดึงลงไปแบบไม่ต้องสนใจพื้นที่ของกระดาษเลย แล้วเราจะเห็นตัวเลขที่มันวิ่งตาม cursor นะคะวิ่งตามเมาส์ยี่สิบแล้วเราก็ปล่อย เราก็จะได้ลำดับที่ยี่สิบแต่บังเอิญว่าลำดับที่ยี่สิบมันเกินหน้ากระดาษไปใช่ไหมคะมันก็จะเป็นหน้า ถัดไป ขยายเส้นปะออกมาได้นะคะ ระยะขอบมันก็จะกว้างขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดว่าอ่าเราพิมพ์ผิดพลาดมันเกินไปเราต้องการลบ เอาเมาส์ไปชี้ใส่ตรงนี้เลยด้านบนคลิกแล้วก็ลาก จากนั้นให้เราคลิกขวานะคะ แล้วก็ลบ มันก็จะตัดพื้นที่ตรงนี้ออกไปเลยเห็นไหมเราก็จะเหลือแค่หนึ่งหน้าหน้าหนึ่งตรงนี้ นะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าเราต้องการพิมพ์ดอจุดชอจุดเด็กชายนะคะ ในห้องนี้มีเด็กชายทั้งหมดเลยเราก็ไม่ต้องไปพิมพ์เด็กชายหลายรอบนะคะ พิมพ์เด็กชายแล้วก็ดึงลงมาแค่นี้ แล้วเวลาเราจะไปพิมพ์ชื่อต่อคำว่าดอจุดชอจุดเด็กชายนะคะถ้าเราไปพิมพ์เลยคำว่า เด็กชายมันจะหายอ่าสมมติว่าพิมพ์เลยปุ๊บอ่าเด็กชายหาย ทีนี้เราจะเอากลับคืนมาอย่างไรให้เราคลิกตารางช่องไหนก็ได้ที่มีเด็กชาย แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ใส่ตรงนี้แล้วก็ดึงลากขึ้นไปข้างบนเด็กชายก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้ รู้สึกว่าเสียงมาเห่ามาหอนนะคะ อันนี้คือการ copy นะคะนี่คือการรันตัวเลข ต่อไปนะคะวิธีการต่อไปก็คือตรงนี้คือสีพื้นนะคะเราใช้สีพื้นสีไหนนี่ อ่าสมมติว่าเอาหัวข้อตรงนี้เป็นสีใส่สีสักหน่อยก็แล้วกัน อันนี้จะเป็นการใส่สีตารางนะคะตรงนี้ก็แบบไม่เติมมันก็จะโปร่งใสอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเวลาที่เราเทสีอะ เส้นมุมมองตารางก็จะหายไปนะคะ อันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะ ครูพิมพ์มั่วๆนะคะ อ่า สีสีใส่สีก่อน อ่า ใส่สีเรียบร้อย เท่านี้ อ่ะ ต่อไปนะคะ การวาดตารางนะ วาดตาราง อ่ะ เราจะวาดทั้งหมดไปถึงข้อที่ยี่สิบ ลำดับที่ยี่สิบ เราก็ครอบไปหมดเลยนะคะ แล้วเราก็มาที่ตรงนี้ แล้วเราก็เลือกแบบเส้นขอบทั้งหมด ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราผสาน อ่า สมมติว่าเราต้องการผสานเหมือนกับหัวข้อตรงนี้นะคะ เราผสานตรงนี้ ไปตรงนี้ เราจะผสานตรงไหนนะคะ ให้เราแดกเมาส์ระบายดำไปตรงนั้น เราก็เลือกผสานและจัดกึ่งกลาง อ่า ทีนี้เราจะพิมพ์นะคะ เราสังเกตว่าข้อความมันอยู่ด้านล่าง เราอยากให้มันอยู่ตรงกลางตรงเนี้ย ให้เราจิ้มที่ตรงนี้นะคะ แล้วสังเกตว่าตอนนี้เราอยู่เมนูหน้าแรก แล้วเราก็มาจิ้มตรงนี้ มันก็จะอยู่กึ่งกลางประมาณนี้นะคะ ต่อไปสมมติว่า อ่า เราจะเอากลับคืน จิ้มตรงนี้ก็จะกลับคืนแล้ว ต่อไปผสานแนวนี้ แล้วเราต้องการให้ข้อความมันหันขึ้นไปเป็นแนวตั้งตามแนวตารางนะคะ เราผสานแล้วเราก็พิมพ์ข้อความนะ โดยปกติมันก็จะอยู่แนวนอนอย่างนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้มันหันขึ้นไปนะคะ ให้เราคลิกขวาที่ตรงนี้ แล้วเลือกมาที่จัดรูปแบบเซลล์ แล้วก็มาที่การจัดแนว ตรงนี้นะคะ การวางแนวตรงนี้ เอาปลายเมาส์จิ้มที่สีแดงแล้วก็ลากขึ้น มันก็จะเรียงอย่างนี้ แต่ถ้าเราลากลงมันก็จะหันเป็นอีกทิศทางหนึ่งนะคะ นี่ดูตรงนี้นะคะ ถ้าเราลากขึ้นมันก็จะหันด้านนี้ตกลง นี่ มันก็จะหันขึ้นอย่างนี้นะ นี่ เวลาเราพิมพ์มันก็จะเป็นแนวนอนแหละ แต่เวลาเราคลิกเมาส์ออกไปอยู่ที่อื่นก็จะตั้งอย่างนี้นะคะ อ่า น่าจะเท่านี้นะคะ พื้นฐานการใช้โปรแกรม Excel นะคะ สำหรับนักเรียนที่เริ่มเรียน นักเรียนก็จะต้องทำพื้นฐานเรื่องพวกนี้เป็นนะคะ ต่อไปการวาดตาราง เราจะสามารถวาดบางส่วนก็ได้นี่นะคะ เส้นขอบหนาหรือว่าเส้นขอบข้างล่างสองเส้นอ่ะ สมมติว่าครูจะเลือกตรงนี้เป็นขอบนอกหนา ครูก็จะตรงนี้นะ เส้นก็จะหนาขึ้นนะ ก็จะหนากว่าเส้นอื่น หนากว่าไหมอ่ะ ตรงนี้ เราก็เลือกระบายทีละส่วน วาดตารางทีละส่วนนะคะ แล้วเราก็พิมพ์พิมพ์นะ ต่อไปก็จะเป็นการใส่สูตรใส่อะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเรียนในคลิปต่อไปค่ะ ก็วันนี้ก็เอาเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ